สี่เทคนิคการยิงที่ทำให้คุณเก่งขึ้นในเกม VALORANT นะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถดูได้เลยสำหรับใครที่เป็นมือเก่าแล้วนะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้เพื่อเพิ่มประสบการณ์นะครับหรือสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะว่าผมผิดพลาดตรงไหนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการอ่าพูดคุยกับผมนะครับทางเรามี Discord แล้วนะครับก็อย่าลืมมาจอยเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสวัสดีครับ
วันเนี้ยรีบรีบมารวมอ่ะสองตัวบีสวยเนี่ย
ตาย
เนี่ยเอาดิเอาดิเอาดิ
ไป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 
กลับอ่ะ
โอ้โหจัดทูทูทูบี
เออ
บีบีสองตัวบีสองตัว
ไอ้สายตัวสายตัวสายตัว
บีสองตัวบีสองตัว
ในสายอ่ะ
พี่ตาแน่มา
ตาย
เอ้ย
ลงเอโบลงเอโบเอโบตัวหนึ่งหลังกล้องหลังกล้อง
สวยเอลโบตัวท้าย
ยี่ห้าสวยพี่ภู
สวย
พี่บอลผมขอโทษพี่ผมขอโทษพี่บอลมันโดดลงนะเรามาโดดลง
สอง อ่ะดูให้ดูให้
ตาย
สแกน back สแกน
เข้า
ไซเฟอร์ตาย
back
เลยเข้าเลยเฮ้ยมันหายนะเว้ยหายนานมากเออสวย
นี่ไง
ดิ้ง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 ร้อยสิบห้าอยู่ขวาอยู่ขวา
สวยเข้า
ตาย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 
ระวัง back site เจ็ดสวยน้อง
สวยตายตายตาย
หายแค่โคบอะ
One
สวย
สวยพี่
อีกตัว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 ขวาปะเป็นในสโมวะ
ใจเย็นนะ
สวยเอ้ยอะไรวะ
เรื่องอะไรวะเนี่ยเนี่ยคนจะได้มันก็ได้วะคนไม่ได้ก็คือไม่ได้อะ
เฮ้ยน้อง
Richmanshop ร้านบริการเติมเกมเติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม VALORANT บนเว็บไซต์มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คแถม Richman coin ใช้เป็นส่วนลดได้และบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้แถมพอยต์สะสมและมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richmanshop เท่านั้นสวัสดีครับ ผม NICKSOXD เอง ตอนนี้อยู่ในเกม VALORANT นะครับ ก็ตามคำขอเลยมีน้องขอมาว่า เออ พี่สอนยิงหน่อย สอนแบบว่าฝึกการ aim หน่อยก็ได้ครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเทคนิคการยิงนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น สี่ หัวข้อนะครับ ก็คือ หนึ่ง การเรียนรู้ปืนนะครับ อย่างเช่น Vandal ยิงยังไง Phantom ยิงยังไง ผมจะเอาปืนหลักๆมานะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือการคุมปืนหรือการสเปรย์นั่นเองนะครับ ว่าปืนนี้คุมยังไง ลากยังไงนะครับ แล้วก็การยิง one tap นะครับ การ tap แปลว่าเออควร tap จังหวะไหนยังไงนะครับ แล้วก็ สี่ ก็คือการ pre-fire หรือการสเปรย์นะครับแปลว่า pre-fire อ่ะ แล้วก็หัวข้อที่ห้าเนี่ยผมไม่นับแล้วกัน เป็นการฝึกแล้วกันก็คือ สี่ หัวข้อใหญ่นี้ แล้วก็ต่อท้ายด้วยการฝึกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มหัวข้อแรกกันเลยนะครับ ปืนวันนี้ที่ผมจะมาสอนกันจะมี สอง ปืนหลักๆ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เล่นกัน สอง ปืนนะครับ แล้วก็ Op แต่ Op เนี่ยเดี๋ยวทำคลิปแยกแล้วกัน เพราะว่าวิธีการฝึกมันจะแปลกกว่าชาวบ้านหน่อย โอเคนะครับ ก็ Phantom ระยะไม่เกิน ยี่สิบ เมตรนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็คือนัดเดียวตาย มีเกราะก็ตายนะครับ แต่ถ้าสมมติว่า ยี่สิบ เมตรถึง ห้าสิบ เมตรเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ก็จะดิ้งไม่รวมทะลุนะครับ ก็ถ้าเกราะเต็มเนี่ยไม่ตาย ถ้าระยะไกลนะ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยตายนะครับ ข้อดีของ Phantom ก็คือเวลาเรายิงนะครับ มันจะไม่มีรอยกระสุนออกมานะครับ ถ้าศัตรูเห็นมันจะไม่เห็นอย่างที่เราเห็นปะเราเห็นรอยกระสุนใช่ไหมแต่ถ้าศัตรูเห็นอ่ะมันจะเป็นมุมมองนี้อ่ะอ่ะอยู่นี่อยู่นี่อ่ะกดปิดไปนี่ครับถ้าสมมติว่าศัตรูเห็นอ่ะมันจะเห็นแบบนี้เห็นปะนี่คือ Phantom มันจะเป็นแบบนี้อ่ะคือศัตรูมันจะไม่เห็นการยิงของเรานะครับสมมติว่าเรายิง wallbang ไปใน smoke เนี่ยมันก็จะไม่เห็นตำแหน่งเราว่าเออเราอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวานะครับอันนี้คือข้อดีของ Phantom นะครับอันนี้ผมเปิดก่อนอ่ะถ้าเป็น Vandal มันก็จะเห็นเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะครับอ่ะมาเห็นเส้นยิงมาอ่ะประมาณนี้โอเค Phantom นะครับวิธีการยิงผมแนะนำให้ยิงทีละสามนัดนะครับนี่ยิงอย่างนี้เห็นปะกดค้างประมาณนี้ฝึกค้างอ่ะมันจะเป็นสามนัดนะครับประมาณนี้นะแล้วก็วิธีการยิงให้เล็งที่หัวนะครับอันนี้คือพื้นฐานเลยถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ว่าเออหัวศัตรูเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่เราลองกะจากกล่องก็ได้ครับเห็นปะกล่องอยู่ประมาณนี้เล็งมาปุ๊บเห็นปะอยู่ที่หัววิธีการยิง Phantom นะครับยิงทีละสามนัดยิงงี้อ่ะยิงทีละสามนัดกดค้างไปเลยสามนัดก็ได้หรือสองนัดก็ได้นะครับแต่แนะนำให้เป็นสามนัดดีกว่านะครับกดค้างหาจังหวะเองนะครับประมาณนี้นี่กดค้างงี้นี่ปุ๊บอ่ะเห็นปะสามนัดอ่ะกดค้างงี้นี่ครับคือการเล่น Phantom นะครับแล้วก็ Phantom เนี่ยสามารถสเปรย์ได้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดกันในหัวข้อสเปรย์แล้วกันนะครับอันนี้คือ trick ของการเล่น Phantom นะครับยิงทีละสามนัดนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราไม่มั่นใจว่าเอ้ยเราจะยิงโดนหัวไหมเราสามารถยิงแล้วลากลงได้นะครับอย่างนี้มือใหม่สามารถทำได้นะแบบว่ากะที่หัวไว้ใช่ไหมแล้วก็ลากลงเลยอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับนี้อ่ะแล้วใกล้ๆก็ลากอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ Phantom ส่วน Vandal นะครับผมแนะนำให้ยิงทีละสองนัดนะครับจะเป็นประมาณนี้เพราะว่าการ one tap เนี่ยมันก็ดียิงนัดเดียวแต่โอกาสที่มันจะสมมติว่ามันทะลุอย่างเงี้ยหรือแบบอะไรพวกนี้มันแบบว่ามันเกิดขึ้นได้ในเกม VALORANT นะครับอย่างยิงทะลุหรือเล wallbang อะไรประมาณนี้นะครับแนะนำยิงทีละสองนัดนะครับแล้วก็เล็งที่หัวไว้อ่ะประมาณนี้ยิงทีละสองนัดเนี่ยอย่างนี้อ่ะอย่างนี้อ่ะประมาณนี้แล้วก็ระยะของ Vandal เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับไม่ว่าจะอ่ะระยะไหนก็ตามส่วนถึงห้าสิบก็จะหนึ่งร้อยหกสิบนะครับอ่ะประมาณนี้หัวข้อที่สองนะครับคือการสเปรย์เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก Vandal ก่อนเลยนะครับวิธีการคุมปืน Vandal นะครับอาจต้องเรียนรู้ก่อนว่ามันดีดไปทางไหนนะครับก็คือปืนนี้เกมปืนนี้มันคุมง่ายนะครับไม่ได้เหมือนแบบว่าเหมือน พับ จี ไงที่ดีดเป็นไรเลยปืนนี้เออเกมนี้คุมง่ายอยู่นะครับตอนนี้ผมลองกดค้างให้นะอ่ะวิธีกระสุนนะครับมันจะขึ้นไปข้างบนขวาซ้ายขวาแล้วก็ออกขวานะครับวิธีการคุมก็คือการลากลงมาตรงๆนะครับลากอย่างนี้อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าศัตรูเอ้ยสมมติว่ากระสุนมันเริ่มไปขวาแล้วอ่ะอ่ะดูดูใหม่นะอ่ะเริ่มไปขวาใช่ไหมเราก็ทำการลากนะครับไปขวาลากกลับมาคุมซ้ายขวาแนะนำก็คือลากกดลงมานะครับกดเมาส์ลงมานะครับถ้าไม่เห็นภาพอ่ะลากประมาณนี้สมมติว่ายิงผมก็ยิงนะลากมาอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ทำเมาส์อย่างนี้นะใส่ไปใส่มาประมาณนี้นะครับ Vandal จะเป็นประมาณนี้ลากลงมาทางซ้ายนะครับลากลงมาปุ๊บแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวานี่จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมกระสุนส่วนใหญ่มันจะเกาะกลุ่มนะครับ แล้วก็วิธีหนึ่งก็คือการนั่งสเปรย์นะครับ วิธีการนั่งสเปรย์ทำเหมือนกันเลย นี่อย่างนี้ แต่มันจะคุมง่ายกว่า เห็นปะ เอ๊ะมันจะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหม ต่อไปนะครับ Phantom ก็ Phantom เนี่ยจะคุมง่ายกว่า Vandal นะครับ วิธีอ่าเดี๋ยวผมกดค้างให้ดูนะ เห็นปะมันจะเป็นเส้นตรงก่อนแล้วไปขวา ซึ่งมันดีดน้อยกว่านะครับ มันถึงนิยมการสเปรย์กันนะครับ วิธีการสเปรย์ถ้ายืนนะ ก็ลากมาทางซ้ายครับ ลากแค่ซ้ายไม่ต้องโยกแบบ Phantom เอ้ยไม่ต้องโยกแบบ Vandal นะ ก็คือลากมาอย่างนี้ ลากมาทางซ้าย แล้วก็คุมปืนให้อยู่นะครับ นี่ ลากลงมาซ้าย ลากอย่างนี้ อ่ะ ลากประมาณนี้ อ่ะใช่ไหมลากมานิดเดียวประมาณนี้ แล้วก็คุมให้อยู่ ถ้าสมมติมันดีดไปซ้ายไปขวาก็โยกหน่อย เหมือนแฟน เออ เหมือน Vandal นั่นแหละ แต่ทีเนี้ยมันจะโยกน้อยกว่านะครับ อ่ะ แล้วก็อย่างหนึ่ง คือถ้าปืนเนี้ยกดนั่งอ่ะ มันจะตรงมากเลย เห็นปะ สเปรย์ง่ายมากนะครับ ก็กดนิดเดียว อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าศัตรู อันนี้ผมบอกทิ้งให้ ถ้าศัตรูแบบว่ามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็สเปรย์ใช่ไหม เราสเปรย์นั่ง นั่งสเปรย์แบบว่าออกมา peek ใช่ไหม นั่งยิง ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปการ peek ให้ โอเคไหม โอเคนะ โอเค อ่ะ หัวข้อต่อไปนะครับ คือการ one tap นั่นเอง ก็ในความตรงความหมายเลย คือการ one tap คือยิงแค่นัดเดียวนะครับ ไม่ใช่การสเปรย์ one tap นะครับ วิธีการยิง one tap ให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ก็คือการยิงที่หัวอย่างนี้ ถ้าถ้าทุกคนเห็นว่าเมาส์ผมมันแบบว่ายิงสองนัดเนี่ยคือเมาส์ผมเบิ้ลนะครับ มันจะพังแล้ว อ่า ประมาณนี้นะครับ วิธีการฝึกนะครับว่า one tap ทำยังไง คือผมจะบอกว่าปืนที่ one tap ได้ดีที่สุดอ่ะ ก็คือ Vandal นะครับ กับ Guardian อ่ะสองปืนนี้ วิธีการฝึก one tap นะครับ ง่ายๆเลย เอาปืน Guardian มานะครับ แล้วก็อยู่เข้าโหมดซ้อมนะครับ เนี่ยวางเป้าอย่างนี้ ยืนตรงๆนะครับ แล้วก็ยิงอย่างนี้ ลากมา flick มานะครับ หรือถ้าสมมติว่าเรายังแบบว่าเป็นมือใหม่อยู่ เรายิงปุ๊บ แล้วลากมา อ่า ประมาณนี้ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ของการ one tap นะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้ Vandal มากกว่า เพราะว่า Phantom เนี่ย ระยะถ้าไกลอ่ะ มันจะดิ้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ วิธีการฝึกนะครับ เราเดินมาตรงนี้เลย อ่ะ พอเราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราจำให้ได้นะว่าศัตรูอยู่ตรงนี้นะครับ คือการวางเป้า อ่ะ แต่ผมบอกก่อน การกะระยะหัวนะครับ คือกล่องนี้ อ่ะ เล็งมานะครับ มันอยู่ที่หัว อ่ะ ผมเคยบอกมาแล้วนะครับ อ่ะ เล็งประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ peek มานะครับ แล้วก็กดยิง ซึ่งเทคนิคการ peek ออกมาและให้ one tap ได้นะครับ คือการ เอ ดี ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ แต่คลิปนี้ผมจะสอนแบบ basic basic ก่อนนะครับ การ เอ ดี สำหรับ one tap นี้มันสำคัญมากเลยนะครับ ก็อย่างเช่นแบบว่าเรากด D แล้วกด A แล้วกดยิงนะครับ อย่างนี้ มันจะตรงนะครับ ถ้าสมมติว่าเรากดเราไม่กดมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นปะเห็นปะผสมอย่างนี้ อ่านี่คือการเทคนิค one tap นะครับ อย่างนี้ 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 อ่ะ อันนี้คือการออกมานะครับ แล้วก็กด A ไอ้กด D ออกมานะครับ กด D ออกมา แล้วกดวางเป้าที่หัว แล้วกด A แล้วพร้อมยิงนะครับ พอเราทำจนชินแล้วนะครับ เราก็จะเป็นอย่างนี้ อืมไม่โดน อ่ะ อ่ะ ไม่โดน อ่ะประมาณนี้นะครับก็พอเราแบบว่าอันเนี้ยมันคือการฝึกที่แบบเรา peek จากกำแพงมาใช่ไหมแล้วก็ยิงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะแล้วสมมติว่าเราชำนาญแล้วเราอยากฝึกแบบว่า เอ ดี เอ ดี ล้วนๆการ one tap เลยนะครับมันจะมีผลมากก็คือการกด A กด D แล้วก็ยิงอย่างเงี้ยครับอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้เลยกดหยุดยิงนะครับกด A แล้วกด D แล้วก็ยิงนะครับถ้าทำไปเลยจะเป็นอย่างนี้อ่ะอันนี้ผมยิงไม่โดนเอง <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะต่อไปครับหัวข้อที่สี่นะครับคือการ Pre-fire การ Pre-fire หรือการอ่า wallbang นะครับเอ้ยหัวข้อเดียวอ่ะเรียกเรียกว่าการ Pre-fire แล้วกันการ Pre-fire ก็คือการยิงก่อนที่จะออกมานะครับสมมติถ้าเป็นการยิงธรรมดาออกมาเห็นตัวแล้วค่อยยิงแต่การ Pre-fire ก็คือการยิงกะไว้นะครับอย่างนี้อย่างนี้หรือไม่ก็ถ้าได้เห็นผลจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมเอานี่มาโอเมนมาการ Pre-fire นะครับก็คือสมมุติว่าศัตรูอ่ะอยู่ตรงนี้อ่ะอ่ะแล้วเรากะเอ้ยศัตรูอยู่นี้เราก็ยิงนะครับแต่เราไม่ได้ยิงแบบว่ายิงมั่วๆนะครับแบบว่ายิงงี้ไม่ใช่คือเรากะนะครับว่าเอ้ยศัตรูมันจะเดินมาประมาณนี้เราก็ยิงกดมานะครับสเปรย์ถ้าเป็น Phantom เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับถ้ามีผลจริงๆก็จะเป็นแบบเป็นเช่นทุย <laughs> อย่างเช่นมุมอย่างนี้นะครับสมมติว่าเราต้อง peek นะครับแบบว่าเรา peek อ่ะเจอศัตรูยิงอันนี้มันช้ากว่าถ้าสมมติว่าเรา peek แล้วยิงเลยนะครับแบบว่าอย่างนี้ยิงทะลุไปข้างๆก็ได้นะครับอย่างนี้แบบนี้ปึ๊บปึ๊บอ่ะเรายิงไว้ก่อนนะครับคือผมเคยตอบคอมเมนต์ไว้ว่าเออ Pre-fire ยังไงผม Pre-fire จนกระสุนผมเหลือศูนย์นะครับเพราะว่าคือเราไม่รู้ว่าเราจะโดน one tap ตายไหมเราใช้กระสุนให้คุ้มนะครับนี่คือความคิดผมนะนี่ง่ายเลยนะครับการ wallbang เอ้ยถุยการ Pre-fire นะครับคือการออกมาแล้วยิงเลยนะครับแบบว่ายิงเผื่อยิงก่อนออกอ่ะพูดง่ายอ่ะยิงก่อนออกอย่างงี้ปึ๊บคือออกมาปุ๊บแล้วก็ยิงเลยนะครับแล้วก็ในมุมบางมุมที่สมมติว่าศัตรูแบบว่าเอ้ยเหมือนแบบว่ามันชอบเล่นหรือมุมที่แบบว่าเขาเล่นกันประจำอย่างการ peek ออกมาปุ๊บแล้ว one tap อย่างเงี้ยคือ peek มาแล้วก็ peek มาปุ๊บแล้วก็ยิงเลยนะครับประมาณนี้วิธีการฝึกง่ายๆนะครับให้เราไปฝึกที่โหมดแบบว่าโหมด map แต่ละต่างนะแบบว่า map ต่างๆแล้วเราก็หามุมนะครับเอ้ยที่มันชอบเล่นกันอย่างตรงนี้สมมติว่าศัตรูอ่ะมันชอบยืนล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการยิงอย่างนี้เลยนะครับพี่แบบว่าออกมาปุ๊บแล้วก็ยิงเลยมีไม่มียิงไว้ก่อนนะครับยิงไว้สักประมาณสัก สองสาม นัดก็ได้อย่างนี้อ่ะอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าเรายิงเสียงเรา prefire ไปเลยครับอ่าหรือไม่ก็การอ่านเกมนะครับสมมติว่าเอ้ยใน site ตรงเนี้ยเพื่อนอยู่นี้เคลียร์แล้วแบบเฮ้ยข้างหน้าก็ไม่มีอ่าข้างๆก็ไม่มีแปลว่าข้างหลังนะครับแปลว่าข้างหลังเราอยู่นี้แล้วข้างหลังเราอ่ะมีอย่างนี้ใช่ไหมมี smoke อยู่อย่างนี้อ่ะเราก็รออย่างนี้ก็ได้ครับรอแล้วก็ได้ยินเสียงแล้วก็ wallbang ไปเลยก็ได้นะครับหรือยิงไปก่อนก็ได้นะพอเรายิงเสร็จนะครับอีกเทคนิคหนึ่งถ้าสมมติว่าเรารู้ตำแหน่งแล้วว่าข้างหน้าไม่มีข้างๆไม่มีแต่ข้างมันอยู่ข้างหลังแน่ๆนะครับคือการ prefire ไปก่อนอ่ะแล้วกดรีกด reload กระสุนนะครับแล้วก็ทำการหลอกนะครับคือกดรีปุ๊บแล้วสับปืนเงี้ยแล้วก็เราตั้งเป้าเพราะว่าถ้าสมมติว่าศัตรูมันได้ยินใช่ป่ะมันจะ peek มาแล้วเราก็ยิงฟรีอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะ Richmanshop ใจกรรม Mid-Year แจกสนั่นมันกลางปีครับ แจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บไซต์ก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคมาขั้นตอนที่การฝึกแล้วนะครับ ก็การฝึกของผมนะครับวิธีวิธีการฝึกนะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการแบบว่าเป็นมือใหม่เลยนะครับ เข้าบอทมานะครับ กดฝึกซ้อมตรงนี้อ่ะให้ยิงเฉยๆนะครับ แล้วก็ยิงอย่างนี้ไปก็ได้บอกว่าการวอร์มยิงแบบว่าเล็งที่หัวไว้ก่อนนะครับ อยู่นิ่งๆก่อนก็ได้อ่ะอยู่นิ่งๆแล้วก็ยิงลากเมาส์อย่างนี้นะครับ แล้วพอเราแบบว่า เอ้ย เราเริ่มคล่องแล้ว เราเริ่มหยุดครับ เดิน เดินอย่างนี้ เดินยิง ซึ่งการเดินยิงเนี่ยต้องใช้ เอ ดี นะครับ ฝึกกัน เอ ดี ไว้ กด A และกด D ยิง เหมือนที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ฝึกอย่างนี้ อ่ะ ฝึกไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ต่อไปนะครับ วิธีการฝึกอีกอันหนึ่งก็คือการฝึกสเปรย์นะครับ ถ้าสมมติว่าการสเปรย์เนี่ยผมแนะนำเป็น Phantom นะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยู่ตรงนี้ เราต้องการให้อยู่นี้ด้วย กดนั่งสเปรย์แล้วลากมาครับ การฝึกจะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ต้องการตัวนี้ใช่ปะเล็งตรงนี้แล้วลากมา เล็งตัวนี้แล้วลากมานี่ อ่ะ อันนี้ก็ใช้วิธีการฝึกแล้วก็จำเอานะครับ ว่าเออตำแหน่งอยู่ยังไงยังไงนะครับ เพราะว่าศัตรูมันจะไม่ยืนกันเป็นบอทอย่างนี้นะครับ ลากมาอย่างนี้ แล้วก็ต้องการหุ้ยลากสามตัวเลย ลากอย่างนี้ปุ๊บลากมา อ่ะ ประมาณนี้เราจะรู้น้ำหนักปืนนะครับ แล้วว่าต้องลากยังไงและคุมยังไงนะครับ อ่ะ โอเค น้องเขาตามแล้ววันนี้ผมมีซ้อมนะครับ โอเค ต่อไปครับวิธีการฝึก one tap นะครับ แบบว่าสมมุติว่าผมต้องการที่แบบว่าเออมีน้องขอมาว่าเออพี่ วิธีการวอร์มของพี่วอร์มยังไง ผมจะมากดบอทอ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงก่อน อย่างนี้เดินยิง ผมจะผมจะเดินยิงนะครับ เดินยิงหยุดยิงอ่ะยิงไม่โดนไม่โดนช่างมันนะครับ วอร์มไปเรื่อยๆพอแบบว่าวอร์มแล้วอุ่นเครื่องแล้วนะครับ ให้กด เอฟ สาม ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาที่คำว่ายากนะครับอ่ะแล้วเราก็กดเริ่มไปเลยนะครับ พอกดเริ่มเสร็จแล้วก็ยิงไปครับ ยิงยังไงก็ได้ให้แบบว่าตัวผมเองนะ ต้องเกิน ยี่สิบ อ่ะถึงจะลง rank ได้หรือแข่งได้นะครับ อันนี้คือการวอร์มนะครับ แล้วก็วิธีการฝึกนะครับ ให้เริ่มจากคำว่าง่ายก่อน ถ้าสมมติว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ฝึกง่ายก่อน พอง่ายเสร็จนะครับ เราก็ยิง อ่ะ กดเริ่ม อ่ะ ลากมายิงนะครับ อยู่นิ่งๆก่อน แนะนำนะครับให้อยู่นิ่งๆ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามนะ ว่ายากกลาง อ่ะ เนี่ย ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ แล้วก็เพิ่มระดับมาเป็นกลางนะครับ กดเริ่ม อ่ะ แล้วก็ยิง อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ เขาจะมากันแล้ว <laughs> โอเค ก็ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ คือยากเนี่ย เอาไว้ฝึกแบบว่าสมมติว่าเราคล่องแล้ว เรามาฝึกได้นะครับ แนะนำทำมาวันละ สองสาม ตาก็ได้นะครับ ก่อนที่จะลงแรงหรือวอร์ม เอาทำยังไงก็ได้ให้เกิน ยี่สิบ ถ้าสมมติ เออ ตั้งเป้าไว้สักเกิน สิบห้า ก็ได้ แล้วแต่เป้าเรานะครับ แค่นี้แหละ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปซ้อมแข่งก่อนนะครับ น้องตามแล้วนะฮะก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ